สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาแนะนำร้านกาแฟร้านใหม่นะคะ Mushroom Cafe ค่ะ ร้านจะตั้งอยู่แถวถนนมหิดลนะคะ ก่อนถึงโรบินสันทางด้านซ้ายมือค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ เข้ามาถึงก็มาสั่งกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็ไปหาที่นั่งกัน หรือว่าถ่ายรูปรอกาแฟก่อนก็ได้ค่ะ ที่นี่จะมีในส่วนของทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ในโซนของด้านในนะคะ ชอบการตกแต่งเพดานแล้วก็โคมไฟของที่นี่อะค่ะ มันดูสวยดีนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ โต๊ะเก้าอี้ของที่นี่ก็จะมีหลากหลายให้เลือกนั่งนะคะ มีทั้งแบบเป็นไม้ม้านั่งยาวนะคะ หรือว่าเบาะหนัง หรือว่าแบบเป็นหวายนะคะ กาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรับกาแฟก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ outdoor หรือว่าด้านนอกนะคะ เป็นสวนที่มีขนาดกว้างมากค่ะ สวนจะเป็นสีเขียวร่มรื่นนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย หรือว่ามากันเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะ ตัวอาคารจะเป็นหลังคาทรงเป็นเหมือนเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่านะคะ มาถึงชั้น2แล้ว เดี๋ยวก็เดินดูวิวจากด้านบนนะคะ ที่นี่จะเปิด 9 โมงเช้า ถ้าเรามาตอนเช้าๆเนี่ยก็คนจะยังไม่ค่อยเยอะเนาะ ชมวิวจากด้านบนนะคะ ก็สวยนะคะ ที่นั่งด้านบนก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะคะ มีทั้งเป็นเบาะนั่งพื้นนะคะ แล้วก็เป็นแบบเก้าอี้ด้วย ชมวิวด้านบนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปชมวิวที่สวนด้านล่างต่อนะคะ ถ้ามาที่นี่แล้วก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกับรถคันนี้นะคะ คลาสสิกมากเลยค่ะ